สวัสดีครับ มาพบกับเรียนคณิตกับครูเซิน ต่อนะครับ นี่จะ เป็นตอนพิเศษ โอเน็ตคณิตศาสตร์ วันละข้อสองข้อ อี พี ที่สามนะครับ นี่ก็เข้าสู่ อี พี ที่สามแล้วนะครับ หลังจากที่ อี พี ที่หนึ่ง กับ อี พี ที่สองเนี่ยเฉลยไปแล้ว สี่ข้อนะครับ อันนี้ก็มาต่อกันข้อที่ห้าเลยนะครับ เดิม มีส้มอยู่ในตะกร้าจำนวนหนึ่ง คำว่าจำนวนหนึ่งคือไม่ทราบถูกไหมครับ สมหมายหยิบส้ม ใส่ตะกร้าทีละครั้ง ครั้งละเท่าเท่ากัน อันนี้ เป็น keyword เลยนะครับ โดยเงื่อนไขคือ หลังจากหยิบส้ม ใส่ในตะกร้าครั้งที่ห้า โจทย์กำหนดมาครั้งที่ห้าแสดงว่า ครั้งที่หนึ่งไม่ทราบ ครั้งที่สองไม่ทราบ ครั้งที่สามไม่ทราบ ครั้งที่สี่ไม่ทราบ ครั้งที่ห้า คือยี่สิบนะครับ ต่อไป ครั้งที่หกครับ ส้มในตะกร้ามี ยี่สิบสามลูก ครั้งที่เจ็ด ส้มในตะกร้ามี ยี่สิบหกลูก ถ้านักเรียนสังเกตครั้งที่ห้าไปครั้งที่หก นักเรียนจะเห็นว่าจากยี่สิบไปยี่สิบสามเนี่ย มันบวกสามนะครับ เพิ่มสาม จากครั้งที่หกไปครั้งที่เจ็ดคือยี่สิบสามไปยี่สิบหกมัน บวกสาม แสดงว่าถ้าเรานับย้อนกลับมาเนี่ยจากครั้งที่ห้า ไปหาครั้งที่สี่เนี่ย มันจะต้อง ลบสามถูกไหมครับ เพราะว่าระยะห่างมันเท่ากันถูกไหม อ่า ก็เป็นยี่สิบลบสามก็จะเหลือ สิบเจ็ด นะครับ นับย้อนกลับไปอีก อ่า ตะกี้ลืมทวนคำถามนะครับ ก่อนที่สมหมายจะหยิบส้ม ในครั้งแรก ก่อนที่สมหมาย จะหยิบส้ม ในครั้งแรก นักเรียนต้อง วิเคราะห์ประโยคนี้ให้ดีๆเลยนะครับ อ่า เดิม มีส้มอยู่ในตะกร้ากี่ลูก เขาถามเดิม แสดงว่า เขาถามครั้งที่ศูนย์นะครับ ก่อนที่จะหยิบครั้งแรกคือครั้งที่ศูนย์ถูกไหมครับ ต่อไป สิบเจ็ด ลบสาม ก็เหลือเท่าไหร่ครับ สิบสี่ จากครั้งที่สองไปครั้งที่สาม เอ่อ จากครั้งที่สามไปครั้งที่สอง ลบสามอีกก็เป็น สิบสี่ ลบสาม เป็น สิบเอ็ด จากครั้งที่สองไปครั้งที่หนึ่ง ลบสามอีกก็เป็น สิบเอ็ด ลบสาม เหลือ แปด อ่า หลายคนจะรีบตอบครับ นะ จะตอบ แปด ซึ่งไม่ถูกนะครับ เพราะเขาไม่ได้ถามครั้งแรก นะ เขาไปถามเดิมมีส้มในตะกร้ากี่ลูก แสดงว่าเขาถามครั้งที่ศูนย์ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องนับย้อนกลับไปอีกครับ ก็คือลบสาม เพราะฉะนั้นเดิมมีอยู่ห้าลูกนะครับ เขาถามว่าก่อนที่สมหมายจะหยิบในครั้งแรก คำว่าก่อนที่จะหยิบในครั้งแรกก็คือครั้งที่ศูนย์ถูกไหมครับ ข้อนี้หลายคนออกห้องสอบมาแล้ว มาทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ เศร้าเลยนะครับ จากน่าจะได้คะแนนเป็นพลาดไปเลยนะครับ ข้อนี้ ต่อไป มาดูข้อที่หกกันเลยนะครับ ขาวางแผนที่จะไปเที่ยวนิวยอร์กกับเพื่อนๆ เขาไปไกลเลยนะครับ นิวยอร์ก นิวยอร์กคือที่ไหนครับ ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ข้อนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับข้อสอบเลยนะครับ โดยพวกเพื่อนๆเนี่ย วางแผนวางกำหนดการไว้ว่าจะแวะถ่ายรูปที่เทพีเสรีภาพเป็นที่แรก ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีจากนั้นไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์สองชั่วโมง ไปเที่ยวสวนสัตว์หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ไปเดินซื้อของห้าสิบนาที และกลับมารับประทานอาหารเย็นที่จองโต๊ะไว้เวลา สิบสี่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ครูจะฟิกตรงนี้ไว้ก่อนนะ จองโต๊ะไว้ แสดงว่ากิจกรรมทั้งหมดอะที่เขาทำเนี่ยจะต้องให้แล้วเสร็จก่อนถูกไหมครับ เพราะเขาจองไว้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ถ้าทำเสร็จทีหลังมันก็ไม่ทันที่เวลาจองโต๊ะถูกไหมครับ ต่อไปเรามาวิเคราะห์กิจกรรมที่เขาทำนะครับ มีทั้งหมดกี่กิจกรรมครับ หนึ่ง คือแวะถ่ายรูป หนึ่ง สอง คือไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ สาม คือไปเที่ยวสวนสัตว์ สี่ คือไปเดินซื้อของ มีสี่กิจกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาเวลารวมของทั้งสี่กิจกรรมนี้นะครับ เวลาหาเวลารวมเนาะ ให้นักเรียนตั้งบวกแบบนี้นะครับ อันที่หนึ่ง แวะถ่ายรูปที่เทพีเสรีภาพ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาที พิพิธภัณฑ์ สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงตรงเลยนะครับ เที่ยวสวนสัตว์ หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที เดินซื้อของอีก ห้าสิบ นาทีนะครับ เสร็จแล้วทีนี้นักเรียนก็เอามาบวกกันครับ นักเรียนอย่าลืมนะครับว่าการบวกเวลาเนี่ยมันไม่เหมือนการบวก เลขทั่วไปเนาะที่จะมีการทดนะครับ แต่การการบวกเวลานี่ก็มีการทดเหมือนกัน แต่ว่า ทดไม่ไม่เหมือนกับการบวกทั่วไปเนาะเพราะว่า หกสิบ นาทีเนี่ยเราจะทดเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ อันดับแรกบวกนาทีนะครับศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ สี่บวกสองบวกห้าเป็น สิบเอ็ด นะครับหนึ่งบวกต่อไปบวกชั่วโมงครับหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งเป็น สี่ อ่าก็จะได้ สี่ ชั่วโมงกับอีก หนึ่งร้อยสิบ นาที แต่ทีเนี้ยหนึ่งร้อยสิบ นาทีเนี่ยมันเกินถูกไหมครับ มันเกิน หนึ่ง ชั่วโมงมาแล้ว มันเกิน หกสิบ นาทีเราก็จะมาทดให้กับ สี่ ชั่วโมงตรงนี้เนาะก็คือเอาออก เอาออกมาอีก หกสิบ นาทีนะครับ ก็จะเป็น ห้า ชั่วโมง เอาออกมา หกสิบ นาทีก็จะเหลือ ห้าสิบ นาทีถูกไหมครับ อ่าอันนี้นักเรียนต้องคิดดีๆหน่อยนะครับ แสดงว่า ขาวเนี่ยเขาใช้เวลาในการทำทั้ง สี่ กิจกรรมเนี่ย ห้า ชั่วโมง ห้าสิบ นาที แต่เขาจองโต๊ะรับประทานอาหารไว้ ที่ เวลา สิบ หกจุดสามศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นครูจะนับย้อนกลับไปอีก ห้า ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีนะครับ นักเรียนสามารถเขียนเป็นไทม์ไลน์หรือว่าเขียนเป็นแผนภาพก็ได้นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆเนาะ นับย้อนขึ้นไปนะครับ สิบหก จุดสามศูนย์ ไป สิบห้าจุดสามศูนย์ นี่คือ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ สิบห้าจุดสามศูนย์ ไป สิบสี่จุดสามศูนย์ สอง ชั่วโมง สิบสี่ ไป สิบ สามจุดสามศูนย์ สาม ชั่วโมง สิบสาม ไป สิบสองจุดสามศูนย์ สี่ ชั่วโมง สิบสาม สิบสองจุดสามศูนย์ ไป สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ห้า ชั่วโมง ทวนหน่อยนะครับ ทวนหน่อย หนึ่ง ชั่วโมง สิบสี่ สิบห้า ไป สิบสี่ สอง ชั่วโมง สิบสี่ ไป สิบสาม สาม ชั่วโมง สิบสาม ไป สิบสอง สี่ ชั่วโมง สิบสอง ไป สิบเอ็ด ห้า ชั่วโมง แต่มันยังขาดอีก ห้าสิบ นาที นักเรียนก็นับย้อนไปอีก ห้าสิบ นาที อ่า จาก สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ถ้าไป สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นี่คือ สามสิบ นาทีใช่ไหมครับ สามสิบ นาทีก็ยับย้อนกลับไปอีก ยี่สิบ นาทีก็เป็น สิบจุดสี่ศูนย์ อ่า เพราะฉะนั้นเขาจะ ต้องทำ ไปถึงเทพีเสรีภาพคือเวลาที่เริ่มทำกิจกรรมแรก นะครับ คือ สิบโมง สี่สิบ นะครับ เขาบอกว่าช้าสุด ช้าที่สุดนะครับ นี่เป็น keyword เลยนะครับ เพราะ choice สามข้อเนี้ย ถูกหมดเลยเนาะ ถ้าไปถึง สิบโมง ไปแวะถ่ายรูป สิบโมงก็ทันครับ สิบโมงครึ่งก็ทันครับ แต่เขาบอกว่าช้าที่สุดแสดงว่า ต้องเป็นข้อที่สามนะครับ คือเป๊ะเลยเนาะ สิบโมงสี่สิบเนี่ยคือ เป๊ะเลยนะครับ ไม่ขาดไม่เกินคือช้าที่สุดเนี่ย ไปถึงเวลาจองโต๊ะพอดีเป๊ะนะครับ ข้อนี้ ถามว่า ยากไหม ยาก ถามว่าง่ายไหม ก็ไม่ง่ายนะครับ อยู่กลางๆต้องคิดเยอะหน่อย นะครับ อ่า ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ ขอบคุณครับ